จากนั้นนะครับเราต้องการที่จะส่งภาพออกหรือว่าดูภาพนะก็กดมาที่ปุ่ม Home นะเห็นไหมปุ่ม Home ตรงมือผมฝั่งขวา แล้วก็มาในส่วนของด้านล่างเห็นไหมรูปอัลบั้มนะนี่อัลบั้มตรงนี้กดเข้าไปกด E จากนั้นนะครับมันจะขึ้นรูปมาหมดเลยนะฮะท่านผู้ชมนะเราต้องการที่จะดูรูปไหนก็กด E เข้าไปเพื่อดูได้เลย นี่ขยับได้ดูได้เห็นไหมวิดีโออะไรเงี้ยรูปอะไรเงี้ยได้หมดนะฮะท่านผู้ชมนะอ่าส่วนต่อมานะครับถ้าเราต้องการที่จะส่งรูปนะท่านผู้ชมนะก็กดในส่วนของปุ่ม E นะเลือกมาสักรูปหนึ่งก่อนก็ได้นะครับอืมกดรูปมาสักรูปหนึ่งนะฟึบกด E นี่นะท่านผู้ชมนะมันก็จะมีส่วนของโพสต์กับ send to smartphone ผมแนะนำไปในส่วนของ send to smartphone ดีกว่านะครับถ้าเราต้องการส่งภาพไปไปดูไปตัดแต่งอะไรก็แล้วแต่นะครับไปโชว์เพื่อนอะไรอย่างนี้นะก็กด send to smartphone นะครับแล้วมันจะขึ้นคำว่า send to smartphone ตรงนี้ขึ้นมานะครับมันจะมีในส่วนของ only this one ก็คือส่งแค่ภาพเดียวกับในส่วนของ send a batch นะท่านผู้ชมนะตัวนี้คือส่งหลายภาพนะครับอืมอันนี้แล้วแต่นะท่านผู้ชมนะถ้าผมจะแบบว่าส่งให้ดูนะครับเป็นแบบหลายๆภาพนะผมจะกดคำว่า send a batch แล้วกันนะมันจะได้แบบครอบคลุมทีเดียวนะครับนี่มันขึ้นมาแบบนี้เราก็เลือกนะครับกด E นะ แล้วก็เลือกเห็นไหมต้องการภาพนี้ภาพนี้อย่าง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 นี้อ่ะจากนั้นนะครับก็กด send ไปได้เลยนะครับฟึบ อ่าจากนั้นมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับก็คือช่องหนึ่งช่องสองแบบนี้เลยมันให้เราทำการสแกน คิว อาร์ code นะก็หยิบโทรศัพท์ของเราขึ้นมานะครับเปิดไปที่กล้องนะฮะท่านผู้ชมนะอืมแล้วก็ทำการสแกนนะครับฟึบมันจะขึ้นมาแบบนี้นะเห็นไหมเชื่อมต่อเครือข่ายได้เลยนะครับกดติ๊กขึ้นมาปุ๊บแล้วกดเข้าร่วมนะครับมันจะมีการแบบว่าเชื่อมต่อ Wi-Fi สำหรับเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch กับเจ้าตัวโทรศัพท์มือถือของเราให้เข้าหากันได้นะอันนี้แนะนำนะครับใครที่ใช้บนอ่า iPhone นะมันจะดี มากๆเลยนะครับจากนั้นเราก็มาทำการสแกนตรงนี้นะครับต่อเป็นช่องสองนะช่องสองมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับมาสแกน ปึ๊บแล้วกดเปิดใน Chrome นะ ชัวร์มันก็จะเปิดอ่าขึ้นมานะครับว่าภาพเราอยู่ประมาณตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมภาพเรามาแล้วนะจากนั้นนะท่านผู้ชมนะให้เราทำการนะครับเลือกนะครับเลือกภาพนะนี่กดค้างไปได้เลยนะกดค้างอย่างนี้ปึ๊บแล้วก็กดบันทึกภาพได้เลยนะครับหรือว่าเปิดภาพก็ได้อันนี้ผมจะกดบันทึกภาพนะ ฟับ ดูนะผมจะกดบันทึกภาพอย่างนี้กดค้างไว้นะครับ แต่ละภาพนะ บันทึก บันทึกอย่างนี้ถ้าเราต้องการไปดูนะท่านผู้ชมนะก็ปัดขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ไปดูในส่วนของกล้องรูปภาพเรานะนี่เห็นไหมมันก็จะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะว้าวอย่างดีอย่างแหลมเลยนะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวิธีการส่งภาพไปยังในส่วนของอ่าสมาร์ทโฟนเรานะท่านผู้ชมนะ ก็ง่ายๆนะครับสามารถทำได้นะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ BIGCOKE Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า